ตอนที่ 148 สายน้ำคดเคี้ยว ถกธรรมราชันเดชาธิราช สำหรับเจียงหนัน ปัญญาชนมากมีราวพงไพลูกหลานตระกูลยากจนและชาวบ้านร้านตลาดเป็นหญ้าแพรกเถาวัลย์คอยก่อเกี่ยว พึ่งพาปัญญาชน ปัญญาชนตระกูลใหญ่ ไม่เจาะจงอวดโอสถานะต่อชาวบ้านด้วยกลัวราคาตก ลูกหลานตระกูลธรรมดาหรือตระกูลข้าราชการชั้นผู้น้อยที่สูงกว่าตระกูลยากจนเพียงเส้นบาง กลับมีพฤติกรรมชั่วช้าเลวทราม พยายามโอ้อวดสถานะ คุณชายคุณหนูที่กลั่นแกล้งเด็กหญิงขอทานกลุ่มนี้ ก็เป็นประเภทจะสูงก็ไม่ใช่ จะต่ำก็ไม่เชิง คอยกระดิกหางเอาใจผู้ที่เหนือกว่า ปัญญาชนตระกูลสูงศักดิ์ผายลมล้วนหอมหวาน มองเหยียดหยามผู้ที่อยู่ต่ำกว่า บุคคลในตระกูลยากจนข้นแค้น ต่อให้ประพันธ์บทความเลิศเลอ ก็รู้สึกว่าสามัญไม่อาจทานทน สองกลุ่มนี้อย่างอื่นไม่ต้องเอ่ยถึง สายตากลับดีเป็นที่สุด เผชิญหน้ากับบัณฑิตยากจน มองปราดเดียวก็ปูโปร่งถึงศักดิ์ฐานะ ย่อมกำเริบเสบสาร แต่หมุนตัวมาเห็นบุรุษหนุ่ม ผู้เรียกตนเองว่าซื่อจื่อ ก็ใจเต้นระทึกไม่เป็นสัมแล้ว ถึงอย่างไร ชุดหรูหราฝีมือตัดเย็บประณีต และท่าทีสูงส่งเหนือผู้ใด ล้วนไม่อาจปลอมแปลงได้ คำว่าซื่อจื่อ แต่โบราณหมายถึง คำเรียกบุตรชายสายภรรยาหลวงของจูโหเชื้อพระวงศ์500 ปีมานี้ ตระกูลผู้มีอิทธิพลบารมี เริ่มมีอำนาจบริหารราชการงานแผ่นดิน บุตรชายสายภรรยาหลวงของอองโห และตระกูลใหญ่เหล่านั้น ล้วนเรียกว่าซื่อจื่อ ในเจียงหนัน รุ่นหลังเหล่านี้ นอกจากบุตรธิดาของแม่ทัพสีก้งแล้ว ก็ไม่มีผู้ใดพกดาบขณะเดินทาง ยิ่งกว่านั้น แม่ทัพหลงเซียงมาจากสกุลสี่แห่งกูมู่ มิใช่ตระกูลแม่ทัพ เจียงหนันเลื่อมใสและส่งเสริมขนนกโพกแพรพัน นั่งรถเทียมวัวถือไม้แส้ขนสัตว์ จอมยุทธชั้นต่ำถึงกวัดแกว่งดาบกระบี่ เช่นนั้น ซื่อจื่อตรงหน้าคือพวกใดกัน ชั่วขณะพวกเขาไม่มั่นใจ ในเมื่อครู่บุรุษหล่อเหลาผู้นี้ ยังสนทนากับถังซีเซียนเซิงและนักพจน์หญิงแซ่สี ไม่ว่าคาดเดาอย่างไร ก็ไม่ใช่ฐานะสามัญธรรมดา แต่จะกล่าวไป หากฐานะไม่สามัญ ไฉนถึงอยู่กับเจ้ายาจกในสระนั่น ผู้มีคุณสมบัติเรียกขานว่าซื่อจือ ในเจียงหนันก็มีเกิน10แต่ไม่เคยได้ยินว่าซื่อจือท่านใดชอบพกดาบ มาจากเปยเหลียงหรือ หมายถึงถือกำเนิดจากเปยเหลียงที่กันดารรกร้าง หรือเพิ่งกลับจากตะเวนหาประสบการณ์ที่เปยเหลียง สตรีที่เริ่มกลั่นแกล้งเด็กหญิงขอทานเพิ่งรู้สึกสองตาเปล่งประกายไม่ทันคิดอันใดลึกซึ้ง ลอบอุทานในใจว่า คุณชายช่างหล่อเหลาหน้าตาน่าดูชมยิ่ง หากไม่พบดาบหยาบกระด้าง แต่โบกพัดหรือถือไม้แส้ขนสัตว์ก็ยิ่งประเสริฐ นางลอบทิ้งก้อนกรวดในมือ มองซื่อจือผู้สง่างามแปลกหน้าด้วยสายตาชดช้อย คิดย่อเข่าค้อมเอวคำนับท่าว่านฝูหลี สีเฟิ่งเหนียนนึกเบื่อหน่าย ดูท่าคนพวกนี้ความหมายของเขาไม่ออก ไม่ได้เชื่อมโยงเขาเข้ากับจอมมารเปยเหลียงผู้ลากหลิวหลีถิงด้วยม้าจนตาย ไม่เช่นนั้นสตรีเหล่านี้ ไหนเลยยังกล้าส่งสายตาแพรวๆเช่นนี้ให้ ซื่อจือของเจียงหนัน และซื่อจือเพียงหนึ่งเดียวของเปยเหลียงนั้นแตกต่างกัน ซื่อจือของเจียงหนันไม่ใช่สูงศักดิ์อันใดเช่นนั้น บุตรชายสายภรรยาหลวงของตระกูลใหญ่ในเจียงหนัน เรียกขานตนเองว่าซื่อจือ ไม่มีผู้ใดไล่ต่อยตี หากกระทำเช่นนี้ในเปยเหลียง คงถูกสีเฟิ่งเหนียนพาสมุนชั้นเลวสุนัขดุร้ายไปเยือนถึงประตูแล้ว สีเฟิ่งเหนียนยิ้มพลางชักดาบออกเชื่องช้า คิดกระทำการเหี้ยมโหด ปาลูกธนูปักแจกันสนุกกันนักใช่หรือไม่ หัวกะโหลกของคนเหล่านี้ซื่อจืออย่างข้าไม่อยากเก็บไว้ เก็บเพียงแขนก็แล้วกัน เจียงหนันด่าทอเก่งกาจนักไม่ใช่หรือ เหลือปากให้พวกเจ้าไว้ด่าทอก็แล้วกัน บัณฑิตเฉินจับความเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยของสีเฟิ่งเหนียนได้ เอ่ยเสียงเบาว่า ไม่ได้ สีเฟิ่งเหนียนหันไปมองด้วยสายตาสงสัย บัณฑิตเฉินส่ายหน้าเป็นนัยว่า ด้านหลังยังมีเด็กหญิงไร้ที่พึ่งในเมืองหยางชุนอยู่อีก แก้แค้นเอาตอนนี้ ต่อไปเด็กหญิงจะแบกรับการตอบโต้ได้อย่างไร สีเฟิ่งเหนียนขมวดคิ้ว นิ้วหัวแม่มือยังคงกดบนด้ามดาบปักเหมัน คนกลุ่มนั้นเพิ่งรู้สึกตัว สตรีที่เพิ่งส่งสายตาพิสมัยให้รีบถอยหลังหลายก้าว หากไม่มีคนชายดวงตาสามเหลี่ยมประคองไว้ คงตกสระน้ำไปแล้ว หนึ่งวาจาไม่ลงรอยก็ชักดาบประหัตประหาร คนป่าเถื่อนไร้มารยาทชั้นใดกันถึงกระทำเรื่องโง่เขลาเช่นนี้ได้ ซื่อจือเหรอ ซื่อจือกับผายลม ต้องเป็นพวกในที่ทำการมาจากเมืองเล็กเป็นแน่ ในที่ทำการเป็นคำที่ชาวเจียงหนันใช้เรียกลูกหลานข้าราชการหรือรุ่นหลังตระกูลแม่ทัพ แต่ในเจียงหนัน ลูกหลานในที่ทำการ ไม่ได้ชอบวิธีการเรียกขานเช่นนี้ เห็นว่าเป็นคำเรียกแบบด้อยค่า ลูกหลานตระกูลร่ำรวยหรือพวกขุนนางก็เป็นระดับขั้นแตกต่างกัน บุตรคนโตสายภรรยาหลวงในตระกูลผู้มีอิทธิพลบารมีระดับท้องถิ่น และบุตรของผู้บังคับการเอกขั้นสาม หรือผู้ตรวจฎีกา แน่นอนว่าเป็นคนชายระดับขั้นหนึ่ง ต่อมาก็คือลูกหลานของเจ้าเมืองรวมถึงรุ่นหลังของตระกูลสูงศักดิ์ รองลงมาก็คือคุณชายของตระกูลปัญญาชนและข้าราชการที่มีอำนาจ สุดท้าย ถึงเป็นลูกหลานตระกูลธรรมดา หรือตระกูลข้าราชการชั้นผู้น้อย ปราชญ์เมธีความรู้ลึกล้ำ แม้ไม่ได้รับเกียรติยศสูงสุด แต่เหนือกว่าข้าราชการทั่วไป มิใช่พวกชาวบ้านข้าราชการชั้นผู้น้อย จะเทียบเทียมผู้เกิดในตระกูลเช่นนี้ได้ง่าย หากรวมถึงพื้นที่ใต้พระบาทโอรสสวรรค์แล้ว ก็ยิ่งสลับซับซ้อนมากขึ้น มีทั้งตระกูลที่อย่างรากลึกมั่นคงมา100 ปี ตระกูลแม่ทัพหลายท่าน รวมถึงตระกูลเสนาบดีราชบัณฑิต ในบรรดาตระกูลเหล่านี้ ก็แบ่งเป็นขุนนางที่ยังอยู่ในอำนาจและผู้มีคุณงามความชอบในอดีต มีทั้งเชื้อพระวงศ์พระญาติชั้นนอก แวดวงเกี่ยวพันซับซ้อน ผู้ใดแยกแยะได้กระจ่าง แต่ออกจากนครหลวงแล้ว มีสิ่งหนึ่งที่ผู้คนรู้แน่แก่ใจ ต่อหน้าฟานอ๋องโดยเฉพาะอ๋องต่างแซ่ ไม่ว่าเป็นผู้ใดล้วนต้องสงบเสงี่ยม เป็นงูก็ต้องขดตัว เป็นเสือก็จงหมอบไว้ เจ้าอิงไหวนั้นอ๋อง นับว่าเป็นอ๋องที่ไม่ขัดแย้งกับผู้ใดมากที่สุด แต่ใครเล่ากล้าดูเบาซื่อจือของไหวนั้นอ๋อง สีเฟิ่งเหนียนเบะปาก ปักเหมันคืนเข้าฝักในที่สุด ออกจะคิดถึงช่วงเวลากระทำการอำนาจบัตรใหญ่ได้ตามใจ แม้เป็นพฤติกรรมที่ไม่อาจออกหน้าออกตา แต่หวนนึกถึงแล้วช่างสาแก่ใจโดยแท้ ลูกหลานผู้ดีเหล่านั้น คาดว่าเกงดาบคู่ที่วางเอวของพวกในที่ทำการ จึงไม่ตบหน้าบวมสวมรอยเป็นคนอ้วน ต่างรีบแยกย้าย แต่คือไปก่อนรวมตัวกันในที่ไกล กระซิบกระซาบแก่กัน พยายามแยกแยะ ว่าคนชายไร้มารยาทจากต่างถิ่นผู้นี้เป็นผู้ใดกันแน่ สีเฟิ่งเหนียนครั้นจะใส่ใจ กระโดดลงกลางสระ เดินอ้อมตัวบัณฑิตเฉิน ยื่นมือไปประคองเด็กหญิงขอทานขึ้น สำรวจอาการบาดเจ็บตรงช่วงอกนาง ใช้ต้าหวงถิงของบูตึงคลายเลือดคลั่งให้เด็กหญิง นางไม่กล้าขยับ ยืนนิ่งอย่างหวาดกลัว เคราะห์ดี สีหน้าไม่ซีดเผือดอีกต่อไป สีเฟิ่งเหนียนเห็นนางใจเต้นไม่เป็นสัม ไม่กล้าสบตาตนโดยตรง จึงไม่ทราบจะเอ่ยปลอบอย่างไร ได้แต่กล่าวกับบัณฑิตเฉิน ไม่เป็นอันใดแล้ว บัณฑิตเฉิน ดังปลดภาระหนักอึ้ง ลังเลคู่หนึ่งแต่ไม่ได้เอ่ยขอบคุณ ชายาจิ้งอันอ๋อง เห็นสีเฟิ่งเหนียนถลกแขนเสื้อ ยื่นมือลงเก็บเงินอธิษฐานขึ้นมา20 กว่าเหรียญ ส่งให้เด็กหญิงขอทาน แต่นางไม่ได้ยื่นมือออกรับ สีหน้าแตกตื่นลนลานมองไปทางบัณฑิตเฉิน เมื่อเห็นเขาพยักหน้า จึงยื่นมือผอมเหลืองออกรับ สีเฟิ่งเหนียนกล่าวว่า ต่อไปเข้าไปฟังการถกวาทะ พานางเข้าไปด้วย จากนั้น สีเฟิ่งเหนียนก็ก้มลงเก็บแตงโม หลังขึ้นจากสระก็มอบให้เผยหนันเวย เจ้าถือไว้ สีหน้าเผยหนันเวยเขียวปัด มือแต่ละข้างถือแตงโมครึ่งลูก มีอย่างที่ไหนกัน แต่สุดท้ายก็ไร้ความกล้าขัดขืนคนเลวระยำสังหารคนไม่กระพริบตาผู้นี้ บัณฑิตเฉินช่วยซ่อนเงินให้เด็กหญิงก่อนจูงมือนางเข้าวัดเป้ากัว พฤติกรรมเช่นนี้ไม่ถูกตามกฎเกณฑ์ แต่หากไม่ทำเช่นนี้ ก็กลัวพวกนั้นกลับมาหาเรื่องกลั่นแกล้งเด็กหญิงผู้นี้อีก ถือเสียว่าขอยันป้องกันตัวขนาดไม่ใหญ่ไม่เล็กให้นางสักใบก็แล้วกัน บัณฑิตเฉินก้าวเข้าสู่วัดเป้ากัว เห็นชุดหรูหราของสีเตียนเสียเปียกปอนก็ยิ้มยิ้ม สีเฟิ่งเหนียน คล้ายคาดเดาความคิดจิตใจเขาได้ ขณะเดินนำหน้าก็ไม่หมุนตัวกลับมา เพียงเอ่ยกระเซาว่า อย่าคิดว่าข้าเป็นคนดีอันใดเทือกนั้น คนพวกนั้นรังแกเด็กคนนี้ ข้าก็รังแกคนพวกนั้น ล้วนเป็นคนประเภทเดียวกัน บัณฑิตเฉิน ได้ฟังคำเย้ยหยันถึงที่สุดเช่นนี้ก็ปล่อยหัวเราะพรวด ชายาเผยที่รู้สึกไม่เป็นธรรมเต็มท้องก็เห็นด้วยอย่างลึกล้ำ ภายในวัดเป้ากัว เสียงผู้คนกำลังอึกทึกดังสนั่นทีเดียว นอกจากปัญญาชนเลื่องชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าร่วมการถกวาทะแล้ว ผู้ชมดูก็มีถึง 300-400 คน หอศาลาต่างๆล้วนแออัดไปด้วยผู้คน สีเฟิ่งเหนียนเดินตัดตรงเข้าไป เลือกมุมที่ค่อนข้างว่าง ใช้ฝักดาบปักเหมันแตะๆบัณฑิตสองท่านที่ไม่ใคร่มีชื่อเสียง เป็นไหนให้พวกเขาขยับออกและสละที่ให้ บัณฑิตที่เข้ามานั่งในนี้ได้ล้วนไม่สามัญ การถกวาทะกำลังดุเดือด จู่ๆก็ถูกคนรบกวน สองคนนั้นคิดหันมาต่อว่า แต่เห็นคนป่าเถื่อนจากที่ใดไม่ทราบ ถือดาบทำท่าปาดคอ จึงตกใจได้แต่นั่งเบียดรวมกับบัณฑิตข้างๆ หลังเข้านั่งประจำที่อย่างองอาจผึ่งผายแล้ว สีเฟิ่งเหนียนก็กวักมือเรียกบัณฑิตเฉินมานั่งลงด้วยกัน ฝ่ายหลังก็ไม่เกรงใจ แต่หลังจากนั่งลงแล้ว สีหน้าท่าทางพันลนลาน คล้ายว่า ร้อยความรู้สึกสับสนซับซ้อน สีเฟิ่งเหนียนเงยหน้ามองไปที่ไกล บุรุษวัยกลางคนถือไม้แส้ขนสัตว์ กำลังยืนอภิปรายอย่างฮึกหาญ รูปร่างสูงโปร่งเคราสามปอยผิวไหว เรียกได้ว่าบุรุษเครางาม เอ่ยหนึ่งประโยคก็เรียกเสียงโห่ร้องถูกใจจากผู้ชม ระดับและการลงน้ำหนักเสียงทรงพลังยิ่ง หยุดพูดเพื่อให้เวลาผู้ชมปรบมือ เด่นชัดว่าเป็นปราชญ์เลื่องชื่อมากประสบการณ์ในการถกวาทะ สีเฟื่องเหนียนไม่สงสัยใครรู้และไม่ถนัดชำนาญหัวข้อนี้ ฟังเข้าหูย่อมไม่รู้สึกอย่างใด กลับเป็นบัณฑิตเฉิน ที่นั่งขัดสมาธิเพ่งสมาธิหลับตาฟัง พลางเอ่ยพึมพำว่า เมธีในราชวงศ์ก่อน ไม่อาจอธิบายมโนธรรมประโยชน์ธรรมราชันเดชาธิราชได้อย่างลึกซึ้ง เมื่อราชวงศ์นี้ปกครองแผ่นดิน อาจารย์สองท่านของสถานศึกษาสร้างอินวิเคราะห์เรื่องหลักแห่งฟ้าดินและกิเลสมนุษย์ ต่อมาแนวคิดเหยาแนวคิดหลูและแนวคิดจู ต่างยืนกรานในความคิดที่แตกต่างของตน ถึงนับว่าน้ำลดตอผุด ทำให้ชนชั้นนักศึกษาอย่างรุ่นเราไม่ถึงขั้นตกอยู่ในสภาพเลอะเลือนไม่กระจ่าง พญาหงหยวนกล่าวว่า ตนเป็นบัณฑิตหรูทรงภูมิพิสุทธิ์ เคารพการปกครองด้วยคุณธรรมด้อยค่าการปกครองด้วยอำนาจ ประณามพวกยึดถือผลประโยชน์ ให้รวมใช้ธรรมราชันเดชาธิราช เชื่อว่ากระบวนการคิดเรื่องลาภยศ รังแต่จะทำลายรากฐานแห่งสำนักหรู สุดท้ายละทิ้งวิถีราชันเห็นสำคัญวิถีอำนาจ จะตกเข้าสู่ศาสตร์ส่งเสริมอำนาจของสำนักนิตินิยม สีเฟื่องเหนียน ไม่เชี่ยวชาญก็ส่วนไม่เชี่ยวชาญแต่ยังพอฟังออกคร่าวๆจึงหันไปถามว่า ท่านผู้นี้ กำลังใช้หลักแห่งฟ้าอภิปรายการปกครองด้วยคุณธรรม คิดว่าธรรมราชันและเดชาธิราชนั้นต่างกันลิบลับ บัณฑิตเฉินลืมตาพลางพยักหน้า เอ่ยยังปลดปลง พญาหงหยวน เอาแต่ยืนกรานว่ายุครุ่งเรืองโบราณถึงเป็นยุครุ่งเรืองแห่งวิถีราชัน ยุครุ่งเรืองของราชวงศ์ในปัจจุบัน เป็นเพียงยุคเสื่อมโทรมของวิถีอำนาจเท่านั้น เห็นว่าโลกล่ามีใจในลาภยศสักการเกินไป ความนิยมนี้ไม่อาจเป็นกระแส ไม่เช่นนั้นภัยพิบัติครั้งใหญ่จะกล้ำกลาย สีเฟิ่งเหนียนยิ้มเอ่ยว่า วาจาประเภทนี้ไม่กลัวทางนครหลวงจะพิโรธยกใหญ่หรือ บัณฑิตเฉินส่ายหน้า วาจานี้ไม่กล่าวถึงถูกผิด ล้วนออกจากใจอย่างแท้จริง และไม่กล่าวว่าราชสำนักถือสาหรือไม่ ผู้ศึกษาในคัมภีร์ไหนเลยเงียบเสียงเพราะเหตุนี้ แม้ข้าสนับสนุนแนวคิดคุณูปการถึงคราสำริดเป็นจริยะ เรื่องราวลุล่วงเป็นหลักการแห่งฟ้า แต่ก็เลื่อมใสความรู้และวิสัยทัศน์อันกว้างไกลของพญาหงหยวน แม้เขาเกลียดชังการหาประโยชน์ส่วนตนอย่างไร้การควบคุม แต่ใช่ว่าจะต่อต้านกีดกันจิตใจช่วยเหลือประชาไปเสียทั้งหมด ทว่าเป็นอย่างที่เขาว่า ต่อให้ถอยแล้วถอยอีก ยอมรับว่าธรรมราชันเดชาธิราชไม่อาจแยกจากกัน แต่500 ปีให้หลัง ไม่แน่อาจไม่มีปัญญาชนสักคนแล้ว ล้วนมุ่งแต่ผลประโยชน์เพียงถ่ายเดียว เหลือเพียงพวกเห็นแก่ลาภยศสักการ เป็นแมลงวันบินตอมสุนัขเอาตัวรอดไปวันๆ ด้วยเหตุนี้ พญาหงหยวนเมาหมายแทบตายหลายครั้งในศาลาดำรงคืน ครวญคร่ำว่า รุ่นข้าสมควรร่ำให้สำหรับอีก500 ปีให้หลัง ข้าไม่อาจทนมองภาพการสยายผมเปลือยท่อนออกของบัณฑิตคุยฟุ้งไร้แก่นสาร มีเพียงพญาหงหยวนยามเมาไม้ ให้รู้สึกโศกสลดลึกซึ้ง สีเฟิ่งเหนียนกล่าวอย่างไม่เห็นด้วย ผู้ศึกษาคัมภีร์ กังวลต่อแผ่นดินห่วงใยประชาอย่างพวกเจ้า มีสักกี่คนดำรงตนเป็นปราชญ์เมธี มีคุณธรรมจริยาได้ทั้งชีวิต มีกี่คนเคยสัมผัสเงินเหรียญ มีกี่คนถึงรู้ว่าจ่ายเงินเท่าใดถึงซื้อหมั่นโถได้หนึ่งลูก บัณฑิตเฉินยิ้มเล็กน้อยตอบว่า พญาหงหยวนไม่อาจทราบ ข้ากลับกระจ่างชัดแจ้ง คราวนี้ถึงคราวสีเฟิ่งเหนียนเป็นฝ่ายเงียบบ้าง ทั้งสองมัวแต่เสวนากัน ไม่ได้สังเกตสายธารคดเคี้ยว จอกสุราลอยเชื่องช้ากลายมาถึงหน้าสายตาแล้ว สาวใช้งดงามผู้เดินตามจอกสุราเดินมาถึง หยิบจอกสุราหยกขาวขึ้น ชั่วขณะนั้นเอง มุมหนึ่งกลายเป็นเป้าสายตาของผู้คน เหล่าผู้เฒ่าที่นั่งติดกัน เข้าร่วมการถกวาทะมานับครั้งไม่ถ้วน แต่ไม่เคยได้ชูจอกสุราสักครั้งต่างถลึงตากลมโต สองบัณฑิตที่ถูกสีเฟิ่งเหนียนไล่ด้วยดาบยิ่งอิจฉาเต็มตา อยากก้มลงไปฉกสุรามาเสียเอง พึงทราบว่าการถกวาทะวันนี้แตกต่างจากปกติ หยวนเจียงเยียนและอินเต้าหลิน สองปัญญาชนเลื่องชื่ออันดับหนึ่งก็ร่วมงานด้วย ได้อภิปรายความคิดของตน ต่อหน้ายอดนักถกวาทะทั้งสองท่าน นับว่าโอกาสหาได้ยากในรอบพันปี นอกจากยอดปราชญ์ปัญญาชนสองท่านนี้แล้ว ยังมีเฉิงเจีย นักวิชาการสำนักหลักการ ผู้มีฐานะเสมอเหยาไปเฟิง ก็เข้าร่วมการฟังอภิปรายด้วย ผู้เฒ่าท่านนี้เป็นนักปราชญ์ผู้โต้ตอบจดหมายกับเหยาไปเฟิง เนื้อหาในจดหมายแพร่หลายไปทั่วล่า เฉิงเจียกล่าวว่าตนอึดอาดโง่เขลา ทั้งชีวิตเอาแต่สร้างรังโพรง ให้สาระทางวรรณกรรม ใช้วาจานี้ ประชดความหยาบกระด้างกระทำตามอำเภอใจของเหยาไปเฟิง ปัญญาชนทั่วล่าต่างยิ้มอย่างเข้าใจ แม้จดหมายตอบของเหยาไปเฟิงแขวงความในลี้ลับ แต่เด่นชัดว่าในเจียงหนัน ใกล้ชิดกับหลักการของเฉิงเจียมากกว่า แม้ความรู้ของเหยาไปเฟิงสูงกว่า แต่คุณธรรมจรรยาของเฉิงเจียกลับสูงกว่า วันนี้ลอยจอกสุรากลางสายธารคดเคี้ยว สามปราชญ์เมธีแห่งยุคของสำนักพุทธและหลูต่างอยู่ในงาน ดึงดูดนักศึกษามาเมืองหยางชุนหลายร้อยคน เพียงแต่ เฉิงเจียศึกษาความรู้ในตำรา ไม่ปฏิสัมพันธ์กับผู้คน ปัญญาชนในท้องถิ่นยังไม่มีวาสนาได้ผ่านพบ คาดว่า เดินมาอยู่ตรงหน้าก็ไม่มีผู้ใดรู้จัก สาวใช้หน้าตาสวยงามยกจอกสุราเดินมา สีเฟื่องเหนียนที่กำลังเบื่อหน่ายยิ่ง ถึงกับถลึงตากลมกว้าง ด่าทอโวยวายกลางสาธารณะนั้นเขาชำนาญ สัญจรหาประสบการณ์3 ปี ศึกษาเคล็ดลับด่าทอโดยไม่ใช้คำหยาบมาไม่น้อย น่าเสียดาย ถกทฤษฎีแข็งทื่อกับผู้อื่น ถือว่าเป็นผู้ไม่ชำนาญอย่างแท้จริง จึงไม่ได้ยืนขึ้น ยกฝักดาบแตะไปที่บัณฑิตเฉิน สีเฟื่องเหนียน เห็นบัณฑิตเฉินไม่หวั่นไหว ลุกขึ้นอย่างสง่างามรับจอกสุรามาดื่มหมดจอก แลกเปลี่ยนจอกสุราแก่สาวใช้หน้าตาหมดจด แล้วก็เอ่ยเสียงกังวาน หากสร้างความรุ่งเรืองแก่สังคมได้ คุณธรรมย่อมมีประโยชน์ หากทำให้ประชาราษฎร์ผาสุก มักนั้นย่อมเป็นคุณูปการ ดังนั้นเดชาธิราชเสริมความแข็งแกร่งแก่ราชัน ภายในวัดเป้ากัวบังเกิดเสียงฮือฮาขึ้นมาทันที ส่วนมากเป็นเสียงประชดประชันเย็นชาว่า คนผู้นี้พูดเพื่อเอาใจมวลชน และเจ้าหมอนี่พูดเลื่อนลอย กระแสความไม่พอใจถาโถม ในที่ไกล หยวนเจียงเยียนอันดับหนึ่งแห่งเจียงจัว และอินเต้าหลินหลวงจีนไม่ขยับที่นั่งโต๊ะเดียวกันต่างสบตากันแล้วยิ้มยิ้ม เห็นกันอยู่ว่าไม่ประทับใจ รู้สึกเพียงว่า เป็นรุ่นหลังหวังลาภยศเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งเท่านั้น แต่ประโยคต่อมาว่า ระหกระเหินมา25 ปี เริ่มตระหนักว่าบัณฑิตหรูแห่งยุค ผู้คิดว่าตนมีจิตใจเที่ยงธรรมดำรงความสัตย์ซื่อ ล้วนเป็นชนชั้นเพิงเฉยไม่เจ็บไม่คันต่อความไม่มีเมตตา ทำให้สองนักปราชญ์ที่มีใจดูแคลนถึงกับตกตะลึง คนผู้นี้หากวาจาไม่สะเทือนถึงตายไม่รามือโดยแท้ ผู้เฒ่าผอมแห้งดังโครงกระดูกที่ไม่ได้เข้าร่วมการถกวาทะ เดิมทีเอาแต่ส่ายหน้าเมื่อได้ฟังประโยคนี้ ถึงกับหัวรอรา จากนั้น สิ่งที่บัณฑิตบ้าระห่ำอภิปรายยิ่งเหลวไหลไร้เหตุผล หัวหอกพุ่งเป้าไปที่พญาหยวนอันดับหนึ่งแห่งเจียงจัว แต่หากไม่สนใจผลประโยชน์โดยสิ้นเชิง ร่ำให้เพื่ออีก500 ปีให้หลังมีประโยชน์ใดเล่า ราษฎรในตอนนี้ไม่อิ่มท้อง สมควรร่ำให้กับผู้ใด หยวนเจียงเยียนบุรุษเขางามไม่โมโหกลับยิ้มรับ คล้ายไม่เสแสร้งแต่เป็นยิ้มอย่างแท้จริง เพียงแต่ โต๊ะของเขาห่างจากผู้อื่นไปค่อนข้างไกล จึงมองความเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยของอันดับหนึ่งแห่งเจียงจัวไม่ถนัดตานัก อินเต้าหลินเอ่ยเสียงเบา ทฤษฎีประหลาดก็ส่วนทฤษฎีประหลาด แต่ก็น่าสนใจ ต่อไปก็ดูว่ามีความรู้ความสามารถแท้จริงมาโต้แย้งหรือไม่ หยวนเจียงเยียนพยักหน้า ผลคือ ผิดจากที่คาดการ บัณฑิตยากจนที่แทบไม่เป็นที่รู้จักในวัดเป้ากัว เมื่อถกธรรมราชันเดชาธิราชกลับกล่าวได้นานถึงครึ่งชั่วยาม กล่าวอย่างละเอียดลึกซึ้ง แตกต่างจากบัณฑิตเลื่องชื่อผู้ถนอมถ้อยวจีดั่งทองคำ พวกที่มีสมาธิดีเลิศในบรรดาร้อยกว่าคนที่นั่งอยู่รวมทั้งอีกหลายร้อยคนที่ร่วมฟัง ยังพอฝืนฟังว่าบัณฑิตผู้นี้จะถกไปถึงไหน ที่สมาธิด้อยสักหน่อย ก็เริ่มคุยเรื่องอื่นกับคนรอบข้าง พวกสมาธิย่ำแย่ ต่างเอ่ยปากกลด่าพลางหาวอแต่แรกแล้ว สีเฟิ่งเหนียนรีตา สองดาบพาดวางบนหน้าตัก เท้าคางพลางเงยหน้า เล่นหูเล่นตากับสาวใช้หน้าหมดจด ที่มองบัณฑิตเฉินอย่างตะลึงงัน หัวล่อลงลูกคอเอ่ยว่า พี่สาว ตกรางวัลสุราสักจอกเถิด สาวใช้ที่หน้าตาน่าเอ็นดูน่าเวทนา ยืนถือหนึ่งกาสามจอกจนแขนชาไปสิ้นแล้ว ถูกคนเจ้าชู้ผู้นี้หยอกเย้าก็ฉีกยิ้มถลึงตาจ้องปราดหนึ่ง สีเฟื่องเหนียนไม่ท้อถอย พี่สาวเหนื่อยหรือไม่ นั่งลงพักสักครู่ให้ข้าช่วยถือดีหรือไม่ นางอาศัยจังหวะไม่มีผู้ใดสนใจ ถลึงตาใส่อีกครั้ง คนชายผู้นี้หน้าตาภูมิฐานยิ่ง ไฉนกำเริบเสบสารเช่นนี้ สีเฟื่องเหนียนยิ้มเจิดจ้า ถามอย่างไม่ลดละ พี่สาว เป็นคนที่ใดบ้านอยู่ไหนอายุเท่าใด ชายาจิ้งอันอ๋องแทบอยากขุดหลุมฝังซื่อจือลงไปเสีย จะได้ไม่ขายหน้าสาธารณชน เคราะห์ดี ไม่มีผู้ใดสนใจคนชายที่เล่นหูเล่นตากับสาวใช้ เนื่องเพราะ หยวนเจียงเยียน ที่ไม่ได้ถกวาทะกับผู้ใดมาอย่างน้อย10 ปี เปล่งวาจาเป็นครั้งแรกในประวัติการ พญาหงหยวนความรู้ความสามารถเป็นเลิศในเจียงจัว เพียงสืบเสาะย้อนทวนก็มองออกว่า บัณฑิตผู้นี้ร่วมรากต่อกระแส กับมหาบัณฑิตแซ่หวังแห่งสถานศึกษาสร้างอิน ตอนนั้นมหาบัณฑิตท่านนี้ ขอเพียงเอาชนะ2 ครั้งจากการถกวาทะ3 ครั้งได้ ก็จะกลายเป็นอาจารย์ใหญ่แห่งสถานศึกษา เพียงแต่เอาชนะเรื่องนามกรและความจริงแล้ว ก็พ่ายแพ้เรื่องสวรรค์กับมนุษย์ ครั้งสุดท้ายสมควรเป็นเรื่องวิถีราชันและวิถีอำนาจ มหาบัณฑิตแซ่หวังกลับสละสิทธิ์ แต่ผู้คนต่างรู้ดีว่า มหาบัณฑิตท่านนี้สนับสนุนให้ใช้สองวิถีร่วมกัน หยวนเจียงเยียนสอบถามเสียงทุ้ม ทฤษฎีเหยาแห่งเปยเหลียงเพียงเกี่ยวข้องกับฌาน เจ้ากลับกล่าวโจ่งแจ้งเรื่องลาภยศ ผู้ศึกษาฌานเมื่อสืบเสาะขึ้นไป ไม่อาจคลำหาหนทางย่อมเปลี่ยนมรรควิธี เมื่อรู้ว่าหลงทางย่อมวกกลับ หากผู้ศึกษานำลาภยศมาใช้การตั้งเสาเห็นเงา โชคดีสร้างคุณงามความชอบในชั่วขณะ แต่เห็นประโยชน์ลืมคุณธรรม ชนรุ่นหลังสมควรวางตนอย่างไร ขณะชนชั้นข้าร่วมสวนเสกับประชา ชนรุ่นหลังกลับร่ำไห้ร้อยปีพันปี นี่คือธรรมราชันเดชาธิราชของเจ้าหรือ เสียงฮือฮาดังยิ่งขึ้น วาจาของพญาหงยวนครั้งนี้ เด่นชัดว่ารวมถึงอินเต้าหลินที่อยู่ใกล้ๆกันเข้าไว้ด้วย เห็นได้ว่าอันดับหนึ่งแห่งเจียงจั่วผู้นี้ เห็นสำคัญบัณฑิตที่ผู้คนคิดว่าเอ่ยวาจาพร่ำเหลวไหล ทุกผู้ทุกนามต่างวูบไหว เริ่มกระชับอาภรณ์นั่งหลังตรง สีเฟิ่งเหนียนพยายามตีสนิทสาวใช้อย่างหน้าด้าน เหลือบเห็นสีจือหู ในศาลามงกระเบื้องเคลือบสีเหลืองทำท่าเขกกระบาลขู่ ก็ค้อนตากลับ กำลังจะเอ่ยคำกับสาวใช้ผู้นี้อีกครั้ง ปลายหางตาพันเหลือบเห็นบัณฑิตวัยกลางคนผู้หนึ่งเดินโซเซมาทางศาลา เทพกระบี่หลีกกันไว้ตรงบันไดศาลา เจตนากระบี่แผ่ซ่าน ท่วงท่าของหลี่ชนกัง ดังเผชิญหน้ากับศัตรูตัวฉกาจ ไม่เคยปรากฏมาก่อน แม้กระทั่งประจันหน้ากับอู่ลิ่วติ่งพร้อมกระบี่จริยราชันในบึงอ้อ สีเฟิ่งเหนียนทะลึ่งตัวยืนพรวด ท่าร่างฉลับแล้วฉลับอีก แหวกว่ายข้ามไปดังมัจฉากลางกระแสผู้คน เมื่อใกล้ถึงศาลา เห็นเพียงบัณฑิตชุดครามห่างจากศาลาไป29สองแขนเสื้อสะบัดพลึบเพื่อแสดงความเคารพสูงสุด จากนั้นคุกเข่าดังตบ บัณฑิตผู้นั้นน้ำตาหลั่งริน กัดฟันเอ่ยทีละคำออกจากปาก เสียงไม่ดังนัก แต่กลับระเบิดก้องข้างหูสีเฟื่องเหนียน เฉาฉางชิงขุนนางต้องทันแห่งซีชู คำนับองค์หญิง